สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ คืนนี้2ทุ่มบอล premier league ค่ะแมนยูทีมรักของพวกเราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลซึ่งตอนนี้นะคะแมนยูเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 5 มีอยู่ 15 คะแนน แข่งไปแล้ว 8 นัด ในส่วนของนิวคาสเซิลค่ะก็อยู่ที่อันดับที่ 6 นะมีอยู่ 14 คะแนน แข่งไปแล้ว 9 นัด โอ้โห หายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งเกมค่ะที่ไม่ง่ายอย่างแน่นอน มีอัปเดตมานะคะว่าอารันแซงแม็กซิแมงเนี่ยได้รับบาดเจ็บและจะไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้อ๋อเขาถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะก็สบายใจแทนดาโลไปเปาะหนึ่งคืนนี้ผลงานของทีมจะออกมาเป็นยังไงก็ตามเชียร์กันค่ะ มีบทสัมภาษณ์ของคาเซมิโร่นะคะเขาบอกว่าผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม เขาทำงานได้ดีที่นี่ เรามีกลุ่มผู้เล่นที่หลากหลาย ผู้เล่นที่แตกต่างกัน ผมเชื่อว่าเราจะปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเขาได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นความปรารถนาที่จะชนะ ความทะเยอทะยานและการทำงานหนักของเขา ไม่ใช่แค่เขา สตาฟโค้ชทุกคน พวกเขาต้องการชนะเสมอ พวกเขาไม่เคยนิ่งนอนใจ และมองหาทางออกอยู่เสมอ เพื่อทำสิ่งใหม่ๆ ดาบิด เด เคอาค่ะจะได้รับแผ่นจารึกก่อนเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อเป็นเกียรติแก่การลงเล่นครบ 500 นัดให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งดาบิด เด เคอานะคะก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า แน่นอนว่าการได้ลงเล่น 500 เกมให้กับสโมสรแห่งนี้เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับผม ผมภูมิใจมากและมันวิเศษมากๆ พูดตามตรงการได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้มันยิ่งใหญ่ และมันยากมากที่จะมาที่นี่ ดังนั้นมันจึงเป็นความฝันที่จะอยู่ที่นี่ และเล่นเท่าที่ผมเคยเล่น มันเหลือเชื่อมาก มีรายงานมานะคะว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูลาฟาเอลเลโอกองหน้าของเอซีมิลานซึ่งอีริกเทนฮากเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเขาเลยนะ และได้ส่งแมวมองเนี่ยไปดูเขาในเกมที่เจอกับเชลซีในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีก2ครั้งล่าสุดของเอซีมิลานด้วยมีบทสัมภาษณ์ของพี่น้อยค่ะ อังเดเอเลล่านะคะ เขาบอกว่าผมเนี่ยรักสโมสรมากเลย มันคือสโมสรของผมในอังกฤษ และผมชอบเวลาที่ผมอยู่ที่นั่น ผมติดตามเกมและติดตามผลการแข่งขันอยู่เสมอ และยังติดต่อกับดาบิด เด เคอาตลอดแหละ ผมต้องการให้ยูไนเต็ดเนี่ยชนะทุกเกมเนี่ยเพราะผมรักสโมสรนี้มากสำหรับผมนะดาบิดเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นทุกวัน เขารู้ว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก มีอัปเดตของเมสันกรีนวูดนะคะ ก็คือตอนนี้ถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืน มีพฤติกรรมข่มขู่บีบบังคับและทำร้ายร่างกาย ส่วนการตัดสินเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ มี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ผีแดง ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอ๊ก็แอด Line มาค่ะที่ @lady99 ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ